โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ดินแดนสุขภาพดี Health Topia Heart of Care Health Fair สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ ห้าถึงเก้า กันยายน ณ ลานลิฟต์แก้วชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามสอง แล้วพบกันนะคะ
ที่นี่ที่ไหน ความฝันเหรอ
สวัสดีจ้า ที่นี่คือ Health Topia Heart of Care Health Fair สองพันยี่สิบสี่ ดินแดนสุขภาพดี ที่รวบรวมแพ็กเกจตรวจสุขภาพและความงามสุดคุ้มในราคาสบายกระเป๋าที่สุดแห่งปี เห็นว่าช่วงนี้สนใจดูแลสุขภาพเลยแอบมากระซิบบอกก่อนใครเลยนะ
ฮะ ที่นี่มีอยู่จริงเหรอ แล้วฉันต้องไปที่ไหน วันไหนล่ะ
วันที่ ห้าถึงเก้า กันยายน ณ ลานลิฟต์แก้ว ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามสอง
แล้วแพ็กเกจที่ว่านี่แพงไหม
ไม่เลย ราคาสบายกระเป๋ามาก งานนี้ลดสูงสุดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ แล้วยังมีสิทธิพิเศษอีกนะ พิเศษต่อที่หนึ่ง เมื่อซื้อสองแพ็กเกจขึ้นไป สามารถแลกซื้อรายการตรวจเพิ่มและวัคซีนลดเพิ่มอีก พิเศษต่อที่สอง เมื่อซื้อครบ หนึ่งหมื่น สามารถแลกซื้อแพ็กเกจลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังได้รับของสมนาคุณอีกมากมาย
มีอีกไหมมีอีกไหม มีแพ็กเกจอะไรบ้าง ขอดูหน่อยนะ
มาเริ่มกันที่แพ็กเกจแรก โปรแกรมตรวจสุขภาพ Basic Check Up ซื้อคู่ถูกกว่าในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท โปรแกรมตรวจสุขภาพ Value มุ่งเน้นการตรวจสุขภาพเพื่อค้นหาความเสี่ยงโรคขั้นพื้นฐานและโรคมะเร็ง โปรแกรมตรวจสุขภาพ Complete มุ่งเน้นการตรวจสุขภาพเพื่อค้นหาความเสี่ยงโรคหัวใจและโรคมะเร็ง โปรแกรมตรวจสุขภาพ Complete Plus เน้นการตรวจสุขภาพอย่างละเอียด เพื่อค้นหาความเสี่ยงโรคปอด ระบบหัวใจ และระบบทางเดินอาหาร นอกจากนี้ยังมีแพ็กเกจวัคซีนเสริมภูมิคุ้มกัน และลดความเสี่ยงจากโรคร้าย ไม่ว่าจะเป็น วัคซีนไข้หวัดใหญ่ วัคซีนไข้เลือดออก วัคซีนไวรัสตับอักเสบบี วัคซีนงูสวัด วัคซีนปอดอักเสบ ราคาโปรโมชั่นเฉพาะภายในงานนี้เท่านั้นนะ
แพ็กเกจตรวจคัดกรองความเสี่ยงโรคไทรอยด์ อันนี้ก็น่าสนใจมาก รวมถึงแพ็กเกจตรวจคัดกรองปอดเบื้องต้น มะเร็งปอด และตรวจคัดกรองเบาหวานในราคาโปรโมชั่น
แล้วนี่ เธอหรือคนที่บ้านมีใครเคยเจ็บแปล๊บๆที่หัวใจหรือเปล่า โรคหัวใจมักมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะ รู้ไว้รักษาทัน ลดความเสี่ยงโรคหัวใจกับแพ็กเกจ Mini Heart แพ็กเกจอัลตราซาวด์หัวใจ เอ็กโค และแพ็กเกจทดสอบสมรรถภาพหัวใจในขณะออกกำลังกาย อี เอส ที
เฮ้ย อันนี้เหมาะมาก แพ็กเกจตรวจสุขภาพสำหรับผู้หญิง ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม พร้อมตรวจหาเชื้อ เอช พี วี และแพ็กเกจวัคซีนป้องกันปากมดลูก เอช พี วี เก้าสายพันธุ์ ราคาสุดคุ้มที่สุดแห่งปี เลิศไปอีก เคล็ดไม่ลับสำหรับคู่รักที่อยากมีลูก แพ็กเกจฉีดน้ำเชื้อเข้าโพรงมดลูก ไอ ยู ไอ หนึ่งแถมหนึ่ง แพ็กเกจทำเด็กหลอดแก้ว แพ็กเกจฝากไข่ในราคาโปรโมชั่นปังมาก แล้วก็นี่ แพ็กเกจสำหรับเด็กเสริมภูมิคุ้มกัน ไข้หวัดใหญ่สี่สายพันธุ์ และวัคซีนป้องกันโรคมือเท้าปาก
ดวงตาก็สำคัญนะ เพราะดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ แพ็กเกจตรวจสุขภาพตาทั่วไป อันนี้ก็ลดเหมือนกัน แล้วยังมีแพ็กเกจตรวจความหนาแน่นมวลกระดูก สาม จุด ความเสี่ยงกระดูกพรุน กระดูกพัง ยิ่งรู้ทัน ยิ่งป้องกันได้ เธอวัยทำงานสินะ เป็นไหม ปวดคอบ่าไหล่ นี่เป็นอาการของคนเป็นออฟฟิศซินโดรมล่ะ ก็ต้องนี่เลย แพ็กเกจรักษาอาการปวดด้วย พี เอ็ม เอส และฝังเข็มลดอาการปวด แพ็กเกจรักษาอาการปวดมีทั้ง พี เอ็ม เอส shockwave ฝังเข็ม และโปรแกรมออฟฟิศซินโดรม
รู้ได้ไงเนี่ย ไหนขอดูต่อสิ แพ็กเกจส่องกล้องระบบทางเดินอาหารและลำไส้ พอดีช่วงนี้กินแซ่บปวดท้องบ่อยมากแอ
แล้วถ้ามีอาการปวดหัวบ่อยๆ หรือมีอาการหลงลืมบ้างในบางที แนะนำนี่เลย แพ็กเกจคัดกรองสมองเสื่อม ลุย
นี่นี่ ฉันสนใจอันนี้ด้วย นอนกรนตรวจได้ด้วยแพ็กเกจ Sleep Test ราคาเบาๆไม่ถึงหมื่น และถ้าอยากรู้ว่าร่างกายตัวเองแพ้อะไรบ้าง ก็ยังมีแพ็กเกจทดสอบการแพ้อาหาร และสิ่งแวดล้อมทางผิวหนังอีกด้วยนะ
ใช่ มามาเรื่องความสวยความงามกันบ้างดีไหม แพ็กเกจ Ulthera หนึ่งพันสองร้อย ลาย แถม Pico Full Mode หนึ่งครั้ง แพ็กเกจ Cell Therapy สามสิบ ล้านเซลล์ แถม chelation สองครั้ง แพ็กเกจปลูกผม micrograft และพิเศษสุด ซื้อ gift voucher ศูนย์ศัลยกรรมเพื่อความงามและผิวหนัง หนึ่งแสน รับเพิ่ม สี่หมื่น และ gift voucher สองแสน รับเพิ่ม หนึ่งแสนสองหมื่น
สวยหล่ออย่างเดียวอาจจะไม่พอ รอยยิ้มสวยก็เพิ่มเสน่ห์ได้ไม่แพ้กัน นี่แพ็กเกจดูแลสุขภาพฟัน ฟันสวยสุขภาพดีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ มีแพ็กเกจรากฟันเทียมร่วมด้วยในราคาโปรโมชั่น
ใช่ จริงๆ ภายใน Healthtopia ของเรามีแพ็กเกจลดเยอะมาก ที่คุยคุยกันเนี่ยแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะ นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมสนุกๆ แพทย์เฉพาะทางเสิร์ฟสาระความรู้ถึงที่ และบริการตรวจสุขภาพแบบไม่เสียเงินอีก ปังขนาดนี้จะไปไหม
อืม เออกรี๊ดโอ๊ยใส่แล้วใส่แล้ว
เฮ้ย เสียงดังแต่หัววันจะไปไหนเนี่ย
ก็จะรีบไปดินแดนเฮลโทเปีย เอ้ย ไปงาน Heart of Care Health Fair สองพันยี่สิบสี่ ที่ลานลิฟต์แก้วชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามสอง ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง เก้า กันยายนนี้ไงพ่อ ไปด้วยกันไหม
เอาไปสิไป
แล้วมาเจอกันที่ Healtopia Heart of Care Health Fair สองพันยี่สิบสี่ ดินแดนสุขภาพดี ณ ลานลิฟต์แก้วชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามสอง ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง เก้า กันยายนนี้ ชวนคนใกล้ตัวที่คุณรักมาด้วยกันก็ได้นะ ใครไม่มาจดชื่อเลย มาเจอกันให้ได้ล่ะ